ถือว่าเป็นความโชคดีของ ตัวของผมเองครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาอัปเดต เนี่ยครับ เป็นโครงการ ของกรมพัฒนาที่ดินครับพี่น้องที่เป็นให้เกษตรกร สาระ ที่ว่าขุดฟรีนะครับพี่น้อง 2,500 ที่ว่าฟรีบ่ฟรีหรอกครับพี่น้อง 2,500 ครับ เนี่ยครับขนาดความจุของบ่อ ขนาดความจุของบ่อมาสวัสดีพี่น้องครับพี่น้องครับ สวัสดีครับช่องอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาสวัสดีอีกครั้งครับพี่น้องครับพาพี่น้องมาอัปเดต ความใฝ่ฝันของ ช่องอ้ายขุนดอนลูกอีสานบ้านนาครับพี่น้อง อยากมีพื้นเกษตร มีบ่อน้ำ แหล่งน้ำในการปลูกพืชเกษตรครับพี่น้อง บ่ได้อัปเดตคลิปโดนครับพี่น้องสีห่างหายไปแน่ครับพี่น้องครับ ในความสถานการณ์ที่เป็นของโควิดครับพี่น้องบ่แน่บ่นอน ก็เลยห่างหายไปหลายครับพี่น้อง มีโอกาสครับ มาอัปเดตครับพี่น้องครับ พาพี่พาน้องไปเบิ่ง อันนี้ขุดได้ประมาณจัก2 เดือน3 เดือนครับพี่น้อง2 เดือนครับพี่น้อง ขุดได้ระยะเวลาขุดได้ประมาณ2 เดือนช่วงหน้าแล้งพอดี เขาหน้าปลาแล้วก็เลยขุดได้เป็นของ กรมพัฒนาที่ดินครับพี่น้องที่เป็นให้เกษตรกรขุดสาละ 2,500 นะครับพี่น้องครับพี่น้อง ความจุอยู่ประมาณส่ำนี้แหละครับพี่น้องงี้บ่ อันนั้นก็เป็น คอกไก่ครับพี่น้องฟาร์มไก่ฟาร์มน้อย <coughs> ฟาร์มน้อยๆที่เรียกว่าบ้านนะครับพี่น้องครับ <laughs> เอาพาพี่พาน้องมาอัปเดตว่าผมได้ปลูกต้นนี้อย่างไปแน่ นี่พื้นต้นนี้ก็ปลูก ต้นกล้วยครับพี่น้อง กล้วย น้ำว้า เป็นกล้วยน้ำว้าครับพี่น้องครับ ดินมันเป็นดินทรายผสมดินเหนียวครับโชคดีที่ขุด บ่อออกมาแล้วก็มีน้ำออกครับพี่น้องครับ ขุดบ่อลึกลงไปแล้วก็โชคดีมีน้ำซึมออกมาครับพี่น้อง น้ำซึมออกมานี่ครับ ที่ลงไปติดตั้งปั๊ม ลงไปติดตั้งปั๊มก็ ความลึกก็อยู่ประมาณเอวครับพี่น้องครับโชคดี ตอนนี้ผมกำลัง สิปลูกต้นอินทผลัมครับพี่น้องครับ พอดีผมต้องการเพื่อในอนาคตข้างหน้า เพื่อในอนาคตข้างหน้าบ่อนี่ก็ เพื่อได้ปล่อยปลาหรือปล่อยหอยปล่อยหยังครับก็เลย ปลูกพืช ไว้นำแล้วก็ อ้อมตะข่าย ครับผมจัดการระบบจัดการของผมก็ <coughs> คิดเองครับพี่น้อง บ่ได้มีแบบแปลนมาใส่ละค่ะ เอาตะข่ายอ้อมไว้เพื่อเขาสิเลี้ยงกบเลี้ยง ปลาเลี้ยงหยังสิครับ กันได้ ก็สิกันได้ส่ำใดก็ บ่รู้คือกันแต่ว่าก็อยาก อย่างน้อยๆก็เฮาก็เริ่มจุดเริ่มเฮ็ด ลองผิดลองถูกเบิ่งครับพี่น้องครับ ว่า นั่นสิได้ผลส่ำใด ก้าวแรกครับพี่น้องครับ บ่เคยมีครับพี่น้อง บ่เคยเฮ็ด บ่เคยมีประสบการณ์ นี่ครับพี่น้อง นี่ก็ตอนนี้ผมกับ พอดีมี <coughs> ผู้เพิ่นใจดีก็เพิ่นได้ เอาต้นกล้าของมะเขือบ้างมะเขือยาวแล้วก็ ต้นมะละกอเป็นพันธุ์แขกดำ ครับพี่น้อง เอามา เป็นพันธุ์แขกดำ เป็นมาอนุเคราะห์อันนี้เป็นต้นอินทผลัมครับพี่น้องที่ผมกล้าไว้ อินทผลัมกะว่าโครงการสิปลูกอินทผลัม รอบเลยครับพี่น้อง ครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมทองครับพี่น้องผมได้จัดการซื้อๆ พันธุ์กล้า ครับ พันธุ์กล้ามาปลูก พันธุ์กล้าละ30 บาทครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นต้นมะม่วง ต้นมะม่วงกับมีผู้ใจดีเพิ่น ที่ แนวทางเดียวกัน ปลูกพืชกะเพิ่นอยากให้มาปลูกรอบเมืองครับมีทั้ง กล้วยหอมทองแล้วก็ต้น ฝรั่งหมักซีดาบ้างครับพี่น้อง ครับ ปลูกอ้อมหนองเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งพื้นที่ทางพี่ครับพี่น้องครับ นะครับ อันนี้ผมได้ติดตั้งปั๊ม <laughs> ดูดน้ำครับพี่น้องครับ ดูดน้ำเพื่อที่เป็นระบบจัดการหดน้ำต้นไม้ครับพี่น้อง นี่ครับการปลูกพืชก็ต้องมีน้ำนะครับพี่น้องเพราะว่าดินมันเป็นดินไหม้แล้วก็ดินแห้ง เป็นดินเหนียวดินทรายอันนี้ผมปลูกอินทผลัมครับพี่น้องครับ อินทผลัมครับ อินทผลัม ที่กล้าเองครับพี่น้องครับ กล้าไว้พอดีกินแล้วก็เลยเอา เสียดายเมล็ดพันธุ์ ก็ลองปลูกเบิ่งครับพี่น้อง ว่าพื้นที่นี่สิปลูกได้บ่แต่ว่า บ่ฮู้ว่าสิได้ผลสำเร็จหรือได้ผลแบบใดกะ ฟังท่านนี้กับปลูกอินทผลัมเหมือนกันครับผม แต่ผมลงต้นกล้าไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ลงขุดหลุม บ่ทันได้ลงปลูก อันนี้ขุดหลุมผมก็ ขุดหลุมประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็ใส่ฝุ่น ใส่ปุ๋ยขี้งัวแห้งครับพี่น้อง ฝั่งท่านี้ก็ปลูก ต้นบักมี่ขนุน นี่ครับข้างนอกก็ปลูกนี่ครับ ฝั่งที่นี่ก็ปลูกต้นบักม่วงครับพี่น้อง ขอบุญขอบคุณผู้ที่ใจดีเพิ่น มีแนวคิดแนวทางเกษตรกันเพิ่นมักปลูกต้นไม้เพิ่นอยากปลูกครับ เลยถือโอกาสได้เอา ต้นกล้าพันธุ์ลงมา ปลูกครับพี่น้อง อันนี้อินทผลัมครับพี่น้องครับ ปลูกขอบสระเลย ผมคิดว่าแนวทางคลิปผมคิดว่าผมเพื่อว่าอินทผลัมเขาหาเขาหลาย รากแก้วเขาหลายเขาหนาที่ยึดได้ ยึดขอบบอเพราะว่าขอบบอของเขามันเป็นบอดินเหนียวเป็นบอดินทรายปนเหนียวครับพี่น้อง สีน้ำก็สิเป็นออกสีเหลืองๆนะครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นบอไม้ บ่ทันได้สมบูรณ์ระบบน้ำก็บ่ทันได้สมบูรณ์ครับพี่น้อง การเฮาที่ไปถาจะสมบูรณ์ทีเดียวเต็มระบบทีเดียวก็มันก็ บ่ปล่อยเวลาเสียถิ่มไปซื่อ ปลูกอย่างเดียวครับพี่น้องบ่ได้สนใจ เกิดก็คือถือว่าเป็นความโชคดีของเฮา ครับ เกิดก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเฮาครับพี่น้องครับ ปลูกครับพี่น้อง ฝั่งนั้นก็ปลูก น้ำฝนตกมันชะล้างลงมาครับพี่น้อง ชะล้างลงมาแล้วก็ นะครับ บรรยากาศพี่น้อง ฝั่งพุ้นก็เป็นฟาร์มไก่ครับพี่น้อง ใครลองปลูกเบิ่งครับ อินทผลัม ผู้ใดมีความรู้ทางอินทผลัมก็แนะนำนะครับ ของผมบ่มีความรู้หยัง ลงดินถือว่าติด บำรุงรักษาได้กินผล ถือว่าสำเร็จครับพี่น้อง นี่ครับ อากาศ มักบรรยากาศ บรรยากาศดีนะมื้อเช้าครับพี่น้อง สู่พี่ตอนน้องไป บ่ได้มีแนวทางเฮ็ดเกษตร เป็นความใฝ่ฝันเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็ด้วยการลงทุนที่บ่หลายก็มีการลงทุน อันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป ทูๆไถๆไปครับพี่น้อง ช่องอ้ายขุนดอนแชนแนล ลูกอีสานบ้านนากะ คลิปนี้กะมาอัปเดตสวน อัปเดตฟาร์มไก่ อัปเดต แต่ฟาร์มไก่สิบ่ทันได้ถ่ายให้เบิ่งดอกครับพี่น้อง มีโอกาส สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สำหรับผู้ใดกดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องอ้ายขุนดอนแชนแนล ลูกอีสานบ้านนากะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ